สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับคลิปนี้มาอยู่กับ Power Amp 2,000 วัตต์นะครับ Power Amp 2,000 วัตต์ตัวนี้จะเป็นกล่อง 5.2 นิ้วลึก 16 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นหม้อแปลง 2,400 VA นะครับหม้อแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้มันจะเห็นแคบๆคือมันแนวตั้งนะครับ อันนี้ความสูง 5 นิ้วเลยนะครับหม้อแปลง สูง 5 นิ้วกว้าง 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ภายในวงจรค่อนข้างดีนะครับเสียงดีนะครับ เครื่องนี้เจ้าของเดิมก็เคยมา แก้ไขที่ร้านผมนะครับตัวนี้เคยมาเดินระบบใหม่ที่ร้านผมนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เลิกใช้นะครับก็ขายกลับมานะครับ สภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับแต่ก็จะเป็นกล่องรุ่นเก่านะครับ เป็นกล่องรุ่นเก่าแบบนี้นะครับหน้าเก่านิดนึงนะครับแต่ใช้งานได้ดีปกตินะครับ ไส้ในก็ดีหม้อแปลงก็ใหญ่นะฮะตัวนี้ ราคา 7,000 บาทรวมส่งนะครับ 2,000 วัตต์ราคา 7,000 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าจะเอาไปขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ได้ถึงข้างละ 3 ดอกสบายๆนะครับ หรือใครจะเอาไปขับเป็นเบส 18 นิ้วก็ได้เลยนะครับโครงหล่อไว้ 4 นิ้วข้างละ 2 ดอกนะครับกำลังพอดีพอดีนะครับ ตัวนี้เจ้าของเก่าก็ใช้ขับลำโพงตูมตามอยู่นะครับ มีเปลี่ยนแจ็คสัญญาณหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนวอลลุ่มให้ใหม่นะครับ ก็ใช้งานได้ต่อยาวๆนะครับ ตามนี้นะฮะใครสนใจก็ทักกันมานะครับ เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ Facebook นะเป็น Facebook Fanpage นะครับตัวนี้ 7,000 บาทรวมส่งนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเครื่องมือสองที่ออกจากร้านผมก็ต้องปกติทุกเครื่องนะครับ ใช้งานได้ดีปกติทุกเครื่องนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ ตัวนี้ราคา 7,000 บาทรวมส่งนะครับ